สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้กับคุณครูโอปอกันนะคะ หนังสือภาษาพาทีป สอง บทที่สอง เรื่องใจหาย
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันบทที่สองเรื่องใจหายนะคะในหนังสือภาษาพาทีนะคะ ใครจะใจหายหรือเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงมาดูกันได้เลยนะคะคุณครูโอปอสรุปแบบสั้นๆมาให้แล้วนะคะ มารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนเลยนะคะ คำแรกคำว่าเกา แอะ นักเรียนอ่านตามครูได้เลยนะคะ บอ หัว ข่าว แอ่ง ท้อง โอบ กอด ตัด ขัง เสียม ไหล เต็ม ตะโกน ประชุม ถล่ม ปางช้าง ขบวน ห่าง นาน ดิ้น แรง เลือก ค่ะในรูปนี้นะคะก็เป็นรูปการกอดกันนะคะและส่วนอีกรูปหนึ่งก็เป็นรูปเกี่ยวกับการนั่งประชุมประชุมคือการรวมกลุ่มจับกลุ่มการปรึกษาหารือกันนะคะเรียกว่าประชุมนะคะ ต่อมานะคะครูจะสรุปเนื้อหาบทที่สองเรื่องใจหายเป็น มาสั้นๆเพื่อให้นักเรียนได้ เข้าใจในเนื้อเรื่องนะคะก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดใน หนังสือทักษะภาษานะคะมาดูกันเลยค่ะ ลุงกำนันให้เจ้าของช้างมาประชุมที่ลานวัด เนื่องจากมีฝนตกหนักทำให้ดินบนภูเขาถล่ม ทำให้ต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมากหากเกิดฝนตกหนักซ้ำจะทำให้ต้นไม้ไหลลงมาแล้วก็จะทำให้หมู่บ้านข้างล่างเสียหาย จึงต้องจ้างช้างไปลากต้นไม้หลังจากลงชื่อควานโพพ่อของภูผาและควานมิ่งพ่อของน้ำใส ปรึกษากันแล้วเดินมาหาลูก พ่อของภูผาบอกว่าพ่อต้องไปทำงานไกลไม่มีใครฝึกลูกช้างจึงต้องนำใบโบกและใบบัวไปเข้าโรงเรียนฝึกลูกช้างที่ปางช้างหลวง เด็กๆเมื่อรู้ข่าวว่าใบโบกและใบบัวต้องไปอยู่ปางช้างหลวง ต่างใจหายอยากจะเล่นกับลูกช้าง ภูผาจึงพาใบโบกและใบบัวไปเล่นเตะฟุตบอลที่ริมตลิ่ง น้ำใสชวนเพื่อนขุดบ่อทรายที่แม่น้ำเพื่อให้เพื่อนช้างลงไปนอนเล่น เด็กๆสนุกสนานและมีความสุข ภูผาและเพื่อนๆเข้ากอดลูกช้าง คิดว่าจะได้มีโอกาสมาเล่นกันอย่างนี้อีกไหม ค่ะ เนื้อเรื่องสั้นๆนะคะของเรื่องใจหายนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกช้างนะคะ ใบโบกใบบัวจะต้องจากกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าจะต้องไปอยู่ที่ปางช้างหลวงก็เลยรู้สึกว่าใจหายเด็กๆรู้สึกใจหายก็คือความรู้สึกที่แบบ จากกันแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัว ก็รู้สึกใจหายนะคะะมาฝึกอ่านประโยคกันค่ะ ประโยคแรกคำว่า อ่านตามครูได้เลยนะคะ เจ้าของช้างประชุมที่ลานวัด ใบโบกใบบัวไปโรงเรียนฝึกลูกช้าง เราทำบ่อทรายให้เพื่อนเล่น ลูกช้างร้องเอิกเอิกแอกแอกอย่างมีความสุข เด็กๆและลูกช้าง เล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่ง มาค่ะ อธิบายเพิ่มเติมความรู้กันนะคะ ในท้ายบทของแบบฝึกในบทที่สองนะคะ เรื่องใจหายจะเป็นการอ่านและสะกดคำที่ผสมด้วยสระเอียและสระเอีย ตอนนี้สระที่เรายังใช้อยู่คือสระเอียนะคะ สระเอียเนี่ยเริ่มไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะคะ มาดูกันเลยนะคะ สระเอียเนี่ยเป็นสระผสม ระหว่างสระเอ สระอี และตัวยอยักษ์นะคะ เขียนแบบนี้เลยสระเอีย ออกเสียงเป็นออกเสียงยาว เขียนสระเอไว้หน้าพยัญชนะต้น แล้วก็มีสระอีไอ้สระอีไว้บนพยัญชนะต้น มียอยักษ์ไว้หลังพยัญชนะต้น เมื่อมีตัวสะกดจะเขียนตัวสะกดไว้หลังตัวยอยักษ์อีกทีค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำนะคะ สระเอีย คำว่าเสียม สอเอียมอเสียม คำว่าเลี้ยง ลอเอียงอเลี้ยงไม้โทเลี้ยง เตียง ตอเอียงอเตียง เห็นไหมคะ เนี่ยสะกดด้วยสระอีแล้วมีตัวสะกดตามหลัง ตัวยอยักษ์นะคะ นกเอี้ยง โรงเรียน เขียนอ่าน ต่อมานะคะเด็กๆเรามารู้จักคำว่าสระเอียอ่าเป็นสระผสมระหว่างสระเอสระอีตัวยอยักษ์และปะแล้วก็วิสัญชนีออกเสียงสั้นวิสัญชนีก็คือสระอะนั่นเองค่ะเขียนสระเอไว้หน้าพยัญชนะต้นสระอีไว้บนพยัญพยัญชนะต้นแล้วก็มีตัวยอยักษ์ไว้หลังพยัญชนะต้น มีวิสัญชนี หลังตัวยอยักษ์อีกทีคือมีสระอะเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวหลังตัวยอยักษ์นะคะมาดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะ กอเอียเกียไม้ตีเกียแบบนี้นะคะ ผอเอียเพีย ปรออรอเอียเปรียไม้ตีเปรีย มีตัวรอเรือควบนะคะเมื่อมีตัวรอเรือควบเนี่ยสระอีก็จะมาอยู่บนตัวควบกล้ำนะคะ อเอียเอียไม้ตีเอีย นอเอียเนียไม้ตีเนียยอเอียเยียไม้ตีเยียแบบนี้นะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วนะคะ ค่ะต่อมาเลยนะคะ อ่านคำและสังเกตตัวสะกดมาตรากงมาตรากลมแล้วก็มาตรากลนะคะในบทที่สองนี้เขาจะสอนสามมาตรานี้เลยนะคะซึ่งคุณครูสอนไปแล้วนะคะตามมาตราตัวสะกดนะคะ อ่าคำที่อยู่ในมาตรากงคือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกด มาดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะมาตรากงมีแค่งองูตัวเดียวนะคะ คำว่าช้างเห็นไหมคะงองูสีแดงๆที่ครูทำไว้คือตัวสะกดในมาตรากง คำว่ากวาง คำว่าลิง คำว่านกยูง คำว่ากุ้ง งองูเนี่ยที่ครูทำสีแดงๆไว้เนี่ยคืออยู่ในมาตรากงนะคะ ต่อมาค่ะคำที่อยู่ในมาตรากลมคือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ มาดูตัวอย่างคำมาตรากลมกันค่ะ ยิ้มแย้ม กระเทียม ส้ม ร่ม เข็ม ค่ะ ต่อมานะคะเรามาเรียนเรื่องมาตรากลกันบ้างนะคะคำที่อยู่ในมาตรากลคือคำที่มีนอหนูยอหญิงนอเนนรอเรือลอลิงรอจุราเป็นตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างคำมาตรากลตัวสะกดตรงมาตราก็คือสะกดด้วยตัวนอหนูนะคะมาดูกันเลยค่ะคำว่าบ้าน ร้านค้า ช้อน เพื่อน เล่น เนี่ยทุกคำเลยสะกดด้วยมาตรากลที่ตรงตามมาตราตัวสะกดแม่กลเลย ต่อมานะคะ ตัวอย่างคำมาตรากลที่ตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ก็คือจะมียอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และ รอจุฬานะคะ คำแรกคูณหาร ผจญภัย ทำบุญ ปลาวาฬ และทหาร เห็นไหมคะ ตัวที่ครูเป็นทำตัวสีแดงๆไว้อยู่ในมาตรากล แต่ เวลาเขียนเราจะไม่ใช้นอหนู แต่เราใช้นอเนน อย่างคำว่าคูณเนี่ย คออูนอ คูณใช้นอเนนเป็นตัวสะกด หออารอหารใช้ รอเรือเป็นตัวสะกด แต่ถ้าเขียนเป็นคำอ่านเราจะเขียนได้ว่า หออานอหารแบบนี้นะคะ มาค่ะ อ่านคล่องร้องเล่นกันนะคะ ในบทนี้เขาเกี่ยวกับเรื่องใจหายนะคะ เป็นความคิดถึงของเพื่อนกัน มามาดูกันนะคะ บทกลอนเป็นอย่างไร มาอ่านตามครูได้เลยนะคะ คิดถึงเพื่อนกัน ใจหาย คิดถึงเพื่อนกัน เคยอยู่พร้อมพรัก จะต้องจากกัน เคยเล่น เคยกิน เคยนอน แม้ยามพักผ่อน ยังห่วงหากัน ลาก่อนเพื่อนเล่นเพื่อนรัก อีกไม่นานนัก คงได้พบกัน ค่ะ ไปหัดอ่านกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมตอบคำถามท้ายหน่วยมาด้วยนะคะ ไปร่วมกันตอบเลยนะคะ มาช่วยคุณครูตอบได้เลย ข้อหนึ่งนะคะ เราใช้จุดจุดจุด ขุดดิน จากประโยคข้างต้นควรเติมคำใดลงในช่องว่าง มีด เสียม หรือว่าช้อนเอ่ย เราใช้อะไรคะในการขุดดิน เฉลย อ่า เสียมนั่นเองค่ะ เราใช้เสียมขุดดิน นักเรียนรู้ไหมคะคำว่าเสียมอยู่ในมาตราใด คำว่าเสียมเนี่ยอยู่ในมาตรา กลมนั่นเอง นักเรียนลองดูตัวสะกดนะคะ นักเรียนลองดูตัวสะกดเห็นไหมคะ เขาสะกดด้วยตัว มอม้า เห็นไหม สะกดด้วยตัวมอม้า มอม้าอยู่ในมาตรากลมแบบนี้นะคะ แล้วสะกดด้วยสระเอีย สระเอียมีสระเอ สระอี และตัว ยอยักษ์แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สองนะคะ ก้อยกำลังจุดจุดจุดกระดาษ ก้อยกำลังทำอะไรกับกระดาษนะ มาดูกันเลยค่ะ จากประโยคข้างต้นควรเติมคำใดลงในช่องว่างนะคะ หั่น ฟัน หรือว่า ก้อยกำลังหั่นกระดาษ ถูกไหมคะ แปลกๆไหมหั่นกระดาษ ครูว่าหั่นต้องใช้กับหั่นหมู หั่นผักเนาะ ฟัน ก้อยกำลังฟันกระดาษ ฟันใช่ไหม ใช่ฟันนี้ไหม อ่า ไม่ใช่ ฟันก็คือ ฟันเหมือนเอามีดฟันต้นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ คำตอบก็คือ ก้อยกำลังตัดกระดาษ ตัดนะคะ กรรไกรตัดกระดาษ ต่อมานะคะ ข้อใดเขียนคำได้ถูกต้อง ปลอดภัย ทางการ เชิญ ข้อนี้อะไรนะ คำที่เขียนถูกต้องก็คือคำว่า ปลอดภัยนั่นเองค่ะ ค่ะ คำว่าปลอดภัยเขียนถูกต้องนะคะ แต่ถ้าคำอื่นเนี่ยยังเขียนไม่ถูก เพราะว่าอะไรนักเรียนลองดู คำว่าทางการนะคะ ทางการเขียนถูกต้องคือเขียนอย่างนี้ ทาง ทออางอทาง กอ อา รอการ ใช้รอเรือนะคะ เป็นตัวสะกด ค่ะ ต่อมานะคะ คำว่าเชิญ ชอ เออ ยอ เชิญใช้ยอหญิงนะคะ อย่างนี้นะคะ แบบนี้ถึงจะเขียนถูก ดังนั้นคำว่าปลอดภัยเขียนถูกคำเดียวนะคะ ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ทางการ คำว่าการเนี่ย เห็นไหมใช้รอเรือเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตรากล คำว่าเชิญใช้ยอหญิงเป็นตัวสะกดก็อยู่ในมาตรากลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ไปกันต่อเลย อ่า คำว่าควาน ควาน มีตัวสะกดอยู่ในมาตราใด มาตรากง มาตราเกย หรือมาตรากล ควาน ความคำว่าควานเนี่ยนักเรียนลองสังเกตนะคะ มีตัวยอหญิงเป็นตัวสะกด อ่า มีตัวยอหญิงเป็นตัวสะกดนะคะ นักเรียนลองดูยอหญิงเป็นตัวสะกด อ่านี่นี่ ไม่ใช่วอแหวนนะคะถ้าอย่างคำว่าควานเนี่ยวอแหวนตัวนี้เป็นตัวควบกล้ำวอแหวนนะคะ ควานถ้าเขียนเป็นคำอ่านเขียนได้ดังนี้คอวอ อานอควานเขียนข้างบนคือคำที่เขียนค่ะคำล่างที่ครูเขียนให้ดูคือคำอ่านนะคะเห็นไหมคะสะกดด้วยตัวอะไรนอหนูดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือคำว่า อะไรเอ่ยมาตรา กลนั่นเองค่ะตอบถูกกันหรือเปล่าคะ ต่อมานะคะข้อใดมีตัวสะกดในมาตรากลมาตรากลอีกแล้วคำว่าโอบ คำว่าคน คำว่าเลือกอ่านักเรียนลองดูตัวสะกดตัวสะกดจะอยู่ท้ายนะคะจะอยู่ตัวท้ายเลยคำว่าโอบอยู่ในมาตราใดเอ่ย คำว่าโอบมีใครรู้บ้าง อ่าคำว่าโอบเนี่ยตอนนี้อยู่ในมาตรา กบเห็นไหมสะกดด้วยตัวบอใบไม้คำว่า คนอยู่ในมาตราอะไร กลนี่มาตรากลเลยเห็นไหมคะมาตรากลเนี่ย อืมมาตรากล คำว่าเลือก อยู่ในมาตรากกนั่นเองนะคะ ดังนั้นข้อที่ถูกต้องคือ มาตรา กลก็คือคำว่าคนนั่นเองค่ะ น้องใส่รองเท้าควรเติมคำใดลงในช่องว่าง น้องใส่รองเท้าเพี้ย ใช่ไหม หรือว่าน้องใส่รองเท้าเปรี้ย น้องใส่รองเท้าเกี๊ยะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือน้องใส่รองเท้าเกี๊ยะนั่นเองนะคะคำว่าเกี๊ยะเป็นสระเอี่ยนะคะ กอเอี่ยเกียไม้ตีเกียนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆรู้สึกจุดๆๆเมื่อรู้ว่าเพื่อนช้างต้องจากไปควรเติมคำใดลงในช่องว่าง ใจหาย ใจเสียหรือว่าใจง่าย เรื่องนี้เป็นบทที่สองเกี่ยวกับเรื่องใจหายคำตอบที่ถูกต้องก็ต้องเป็น ใจหายนั่นเองค่ะเด็กๆรู้สึกใจหายเมื่อรู้ว่าเพื่อนช้างต้องจากไปคือความรู้สึกแบบ มี มีความรู้สึกแบบแบบมันกระทันหันมันตั้งตัวไม่ทันเลยรู้สึกใจหายนั่นเองนะคะเด็กๆรู้สึกใจหายนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูโอปอมาสรุปบทที่สองให้นักเรียนฟังสั้นๆนะคะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดพาทีบททักษะภาษานะคะในเล่มสีเขียวบทที่สองกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆ